7 สัญญาณโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะฟังโปรบีเลยค่ะ สัญญาณแรกเลยนะคะเขาบอกว่ามันจะปวดรุนแรงบริเวณสีข้างเราจะปวดรุนแรงมาก ถ้าเกิดมีนิ่วนะคะไปค้างไปเบียดบังเนื้อไตทำให้ไตทำงานลำบากนะคะทำให้ไตเสื่อมลงไปก็จะมีอาการที่ปวดรุนแรงตรงสีข้างนี้มากเลยค่ะสัญญาณที่2เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันจะปวดเป็นช่วงๆเป็นหายๆนะคะ เพราะว่าก้อนนิ่วเนี่ยมันจะเริ่มเคลื่อนตัวเขาเริ่มเคลื่อนตัวมาตามท่อไตและเพื่อที่จะไหลไปเก็บอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะแต่ระหว่างการเดินทางมันก็จะครูดค่ะเขาบอกว่ามันจะครูดเนื้อตรงท่อของเราเนี่ยนะคะทำให้เราแบบปวดเจ็บขึ้นมานะคะเดี๋ยวพอไหลผ่านตรงนั้นไปได้เนี่ยเราก็จะหายเพราะฉะนั้นมันก็จะเจ็บเจ็บปวดปวดนะเป็นช่วงๆระหว่างที่เขาค่อยๆไหลลงมานี่ค่ะสัญญาณที่3เขาบอกว่ามันจะปวดแสบร้อนมากเลยตอนที่เราปัสสาวะ นั่นคืออาจจะเป็นที่นิ่วเนี่ยเริ่มมาอยู่ในกระเพาะปัสสาวะแล้วมาอยู่ตรงท่อปัสสาวะนะคะเขาอาจจะขวางทางอยู่เขาก็ขวางทางการปัสสาวะของเราค่ะก็เลยทำให้เราเนี่ยปวดแสบขณะที่เราปัสสาวะอยู่สัญญาณที่4เขาบอกว่าคุณจะเห็นสีน้ำปัสสาวะของคุณเปลี่ยนไป มันจะมีออกเป็นสีชมพูบ้างสีน้ำตาลบ้างสีแดงบ้างเพราะว่ามีเลือดปนออกมาคือระหว่างที่มันไหลลงมาเนี่ยนะคะมันจะครูดผิวท่อไตพอครูดมันก็จะเป็นแผลค่ะแล้วมันก็จะมีเลือดออกได้ปัสสาวะเนี่ยก็อาจจะมีสีเปลี่ยนไปนะคะสัญญาณที่5เนี่ยเขาบอกว่าจะปวดปัสสาวะบ่อยมากเลย เดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดคือต้องไปห้องน้ำไปปัสสาวะบ่อยกว่าปกติแต่เวลาปัสสาวะเนี่ยออกทีละนิดออกไม่หมดออกไม่สุดนะคะเพราะว่ามันมีก้อนนิ่วเนี่ยมาขวางอยู่นะคะสัญญาณที่6เนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะ คุณอาจจะสงสัยเนาะว่าเอ๊ะมันมีนิ่วอยู่ในท้องแล้วทำไมมันไปเวียนศีรษะเขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าระบบประสาทของระบบไตเนี่ยนะคะของระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยมันเป็นระบบประสาทเดียวกันของระบบทางเดินอาหารเขาบอกว่าเส้นประสาทเนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องกันตรงนั้นนะคะพอเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะนะคะมันก็เลยไปกระทบกับระบบประสาทเกี่ยวกับเรื่องการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะอย่างนี้ด้วยเพราะมันเป็นระบบเดียวกันของระบบทางเดินอาหารค่ะแล้วก็สัญญาณที่7นะคะสัญญาณสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าจะมีไข้ค่ะ คือพอมีนิ่วนะคะทำให้เราปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะคั่งค้าง มันก็ทำให้การขับของเสียลำบาก แล้วมันก็จะเริ่มมีการติดเชื้อแบคทีเรีย ก็มีการอักเสบ คุณก็จะมีไข้ตัวร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนปวดเมื่อย แล้วก็ทานยาแก้ปวดแก้ไข้ยังไงก็ไม่หาย เพราะว่าต้นเหตุมันยังไม่ได้ถูกกำจัดออกไปนะคะ ยังมีนิ่วอยู่ในตัว ยังมีการปัสสาวะติดขัดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการสะสมของเสียอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ บีก็มีตัวช่วยมาฝากนะคะ คืออูมิเนี่ยเป็นสารสกัดธรรมชาติตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาช่วยบำรุงไตได้ในกรณีที่เริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ ไตทำงานลำบากแล้วมีนิ่วอยู่เนี่ยเราก็สามารถจะทานตัวนี้เนี่ยเข้าไปช่วยบำรุงไตไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากปรึกษาบีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลเรื่องไตนะคะ ก็ปรึกษาบีได้โดยการแอดไลน์ ID นะคะ at sign ก่อนนะคะ แล้วก็ gelhappy หรือว่าสแกน QR code นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นไลน์ของบีก็มาปรึกษาหารือเรื่องการดูแลฟื้นฟูไตได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณสนใจสารอาหารแบบเจลมิกี้อูมินะคะ ก็ติดต่อบีได้เช่นเดียวกัน ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย